โรงเรียนหนองจอกวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ด หมู่ หก ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนหนองจอกวิทยา จัดสร้างโดยพระครูญาณเพชรรัตน์ แอ๋ว ฐิติงกโร อดีตเจ้าคณะอำเภอชะอำ เจ้าวาดวัดหนองจอก ร่วมกับชาวบ้าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โรงเรียนหนองจอกวิทยาได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ครู และผู้บริหาร ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และทักษะการเรียนรู้ตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมบริการประสานชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาสร้างปัญญา ปัญญาสร้างคน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ช่วยเหลือแบ่งปัน หมั่นอาสา สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหนองจอกวิทยา มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบ คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หกสิบแปด คน มีจำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียนทั้งสิ้น สิบหก คน ข้าราชการครู สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน โรงเรียนหนองจอกวิทยา จัดเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ไร่ มีอาคารเรียน สาม หลัง อาคารปฏิบัติการ หนึ่ง หลัง และโรงอาหาร หนึ่ง หลัง ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนหนองจอกวิทยา ยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ปัจจุบัน นายวศิน พุดซ้อน ดำรงตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองจอกวิทยา และหัวหน้างานบริหารวิชาการ นายนุชา ขันตีเรือง หัวหน้างานบริหารบุคคล และหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา นางสาววรุณ อิ่มใจ หัวหน้างานบริหารทั่วไป และหัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม นางสาวกรวรรณ ลาพิมพ์ หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี